สวัสดีครับวันนี้ผมกับช่อง Not สอต่อ Channel ครับวันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ กินมาม่าเผ็ดเกาหลีครับ กติกามีอยู่ว่า
กติกาจะมีอยู่ว่า จะมีผู้เล่นอยู่สามคน แล้วก็ อีกคนเอยอีกทีมหนึ่งจะมีผู้เล่นอยู่สองคน อีกทีมหนึ่งจะมีคนเดียว แต่ว่าทีมที่มีสองคนนั้นจะได้ผัดกันกิน ใครแพ้โดนทำโทษท้ายคลิปเจอกันครับ
คมเกี่ยวกับมาม่านะครับ
ความรักก็เหมือนอาม่าถ้าเธออยากกินก็ไปซื้อเอา
แล้วก็จะเริ่มเลยนะครับ
เอาเลยไหมเนี่ย
เอาเลย
เอาเอาเลยเอาเลย
พบกับเหนือคำโปมกับไอ้คำเบา
เป็นโลกเลย
เหนือคำโปมครับ เหนือคำโปมตอนนี้ครับ เหนือคำโปม ผมก็เหนือคำโปมครับ อืมอร่อยนะครับ อืม ดูนะครับ ใครจะชนะครับ
กูย่างกูได้ ท้าแป้งอ้อมบ้านใช่ไหมโอ้
บนบนต้องยานหรอก
อืมอยากรู้ว่าเนี่ย
มึงจะถ่าย
แผลมันเนี่ยมันกินเดียว
มึงจะถ่าย
แล้วเนี่ย
โอ้แมงในท้ายดีอ่ะ
ขอดูหน้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน้านะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูหน้า โอเปอร์กินหน่อยเกิน
แม่งผมแสบท้องอยู่อ่ะ
อืม เอาไอ้เกี้ยงครับ เอาไอ้เกี้ยงครับ ห้ามเหลือแต่เส้นเดียวครับ ดูหน้าคนกำลังจะแพ้
นี่มันซื้อน้ำของกูแม่
ดูหน้าคนกำลังจะแพ้ครับ อืม
อืม
หมด
คนแพ้ก็ รู้ตัวแล้วนะครับผม
ครับผม
ทำตามกติกานะครับ
มาดูน้ำหน่อยครับน้ำตาก็แตกแล้วครับ
คนที่แพ้ก็ต้องโดนทำโทษนะครับด้วยการปะแป้งแล้วก็ขี่รถอ้อมบ้านนะครับ ดู สองคนนั้น เจอ
เนี่ยครับคนแรกครับคนแรกคนแรกไปเลยนี่เอาอีกเอาอีก
อืมโบยโบย
ดีละกูไม่อยากแพ้อะสีอายก็เจ้า
เจ้าหน้าผม
แมน
ขอน้ำขอน้ำขอมาเออ
แต่ทีนี้นึงเนี่ยมันได้ขาว
เออขาว
เออแล้วมาคนต่อไปคนต่อไป
นี่เสียห้องเลย
จะเปลี่ยนน้ำจะสีนะ
นี่เสียห้องไอ้นี่เสียห้องบ่
ไอ้หน้าหล่อ
น้องขอเสียท้าแล้วมาตอนที่รถต้องให้เสียท้า
อยากโชว์เดี๋ยวได้ได้ได้อยากโชว์อะไรเอออยากโชว์
แมนนี่ต้องเปลี่ยน
อืม อืมขอสวัสดีมีหนาเนี่ย วันขาวอันไหนเดียววันขาวอันไหนโอ้ยคงขึ้นอีกเนี่ย
โอ้ยไม่เดี๋ยว
นี่
อืม มีหนาขึ้นอีกเนี่ยวันขาวอันไหนวันขาวอันไหนอืม
ผมขาวก็ไออีก
พวกเอาไปแน่นี่ยัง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 อยากขออยาก
เสือสงหน้าขางกันด้วยแล้วก็ยิงแขวเนี่ย เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยเอาเอาด้วย เอานั่งนั่งนั่งขางกันแล้วเอานั่งขางกันแล้ว
ไอ้ผมเอสผมเป็นกุมารซะ
มามาอยู่ข้างกันด้วยอยู่ข้างกันด้วย หันหน้ามา ยิ้มด้วยยิ้มเกยเยี่ยม นี่เอาคือยิงแขวน้ำคือไอ้น้ำ หนึ่งสองสาม
ก็เจ็บเติบอยู่เด้ หัวใจเพไผสิบ่เจ็บ แห่งเป็นคนเก็บน้ำตาบ่ค่อยเก่งบ่ได้เป็นโตเต็งหัวใจเลยเจ๊งบ่เป็นท่าเอาละวะ น้ำตาย้อนย่อยคือบ่ทาย่อยหลายสะสา ว่าแม่นเทสัมฟ้าหัวย่านบ่มีน้ำตา มือหน้าสิบ่มีไหล
อันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็กดไลค์เยอะนะครับ เพราะว่าดูครับลงทุนขนาดไหนครับ คุณมองเต็มตลาดเลยครับ แล้วก็ กด <laughs> กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป
อืม ครับ
เยอะ
นี่
<laughs>